ตอนนี้เฮาอยู่ห้องพักใดนี่นะ หนู เฮาอยู่ห้องพักใด
ห้องพักเคลื่อนที่ อัดอย่างกับปลากระป๋อง
มึงก็หาเว้ามึงเลย
โอ้ย กู
เฮ้ย กระเป๋ามึงเอาไปไว้ทางข้างกูดู หรือทางใดก็ได้
มันไว้บ่ได้ เห็นอยู่มันติดอยู่ นอนยังบ่เบิดกัน เอาแขนก่ายอยู่
มึงชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เวลามึงนอนก็นอนกอด
นึกว่านอนอยู่แน่น มึงหยุดพูดดีกว่า
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทน์
กำลังสิ 11 โมงพอดี เพราะว่าคิวรถมันออก 11 โมง แต่ว่ามันก็ออกก่อนกำหนด ผู้โดยสารเต็มเนาะ
เพิ่นก็สิมาเติมน้ำมันพี่น้อง กราบสวัสดีท่านผู้ชม แดดก็สิส่องเฮาพี่น้องจ้า สิเป็นด้านนอกพี่น้องเอ้ย สิเป็นด้านนอก <coughs> หากะเดินทางมาจากวังเวียง ยังบ่ได้พักเลย ตอนแรกว่าสิไปหาพัก ว่าสิ
ไป ว่าสิไปหากินข้าว ข้าวยังบ่ได้กิน
ข้าวยังบ่ได้กินเลย ความเมื่อยอยู่ที่การเดินทางพี่น้องเอ้ย ถ้าเดินทางมื้อใดก็เมื่อยมื้อนั้นโลด โอ้ย ไม่อยากจะเว้า เธอ
เมื่อคืนก็นอนบ่อิ่ม นอนเดิก ก็เลยมาในรถตู้ก็หลับแน่ แต่ว่าดีแต่ได้นั่งรถ ได้นอนรถกลับพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิเฮาสบายเนาะ แต่ว่ารถนอนมันก็สิอาการคล้ายๆ คือนอนเปล แล้วมันก็เดืองดางเดืองดางแบบก่อยๆ ไปมาๆ เนาะ แต่มันก็มีที่กั้นอยู่ มันบ่ตกเลย
เอิ้นว่ารถนอนพี่น้อง
แต่ว่าถ้านอนผู้เดียวน่าสิโอเคกว่านี้ แต่ว่านอนสองคนดิ
สิ่งที่มึงคิดไว้นะ มึงคิดไว้ได้เลยนะ รถนอนนะ
รถนอนก็คิดว่า เออ ปรับเบาะนอน <laughs> แบบว่าเบาะยาวอันนี้ มันสิมีแบบด้านล่างก็เอาขึ้นกับอันนี้ มันสิแบบนอน ปรับเบาะนอน
แต่ความเป็นจริง
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยนั่งรถนอนเนาะ แต่พอมา อ้าว มันรถนอนเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นสองชั้นเนาะ เป็นเตียงนอนนะ แต่ว่ามันนอนคู่ นอนคู่ เพราะว่าเข้าใจคำว่ารถทัวร์เนาะ มันก็สิแคบ แท้จริงอะนอนผู้เดียวดีแล้ว แต่ว่านอนสองนี่ก็สิค่อนข้างอัดแน่จักหน่อยเนาะ
เจ้าให้นอนสองนะ มึงอย่าซึมมาว่า คันคนผอมน่ะก็ปกติ บ่ได้อัดดอก ดูสภาพหุ่นมึงสิ
เออ สภาพพวกมึงเป็นตัวอย่าง
นอนสาวอยู่แบบนั้น มันคือแบบแออัดปะ อยู่สูง เออ โอ้ย ลูกกะยาก
คนอ้วน โดยเฉพาะคนอ้วนนะ เคลื่อนไหวยากคือหยังนี่
ยังมีติดหน้าพงหน้าผาก เสียงเงียบ พอไปแล้วเสียงแจ้ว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  เสียงดังแต่สถานีรถไฟฮอดหลวงพระบาง โพดโพ บัดขากลับเด้ เงียบปานหอยไข่
ตอนขึ้นเขาก็ยังเสียงหัวเราะสนั่น
อ๋อ ขึ้นเขาก็จะ อีจอย อุ้ย อีเจดำมานอนทางใดวะ สบายดีบ่เฮ้ย
สบายดี
แฮปปี้ดีเนาะ
บ่แฮปปี้ปานใด
นั่งลงปากเซแล้วเป็นหยัง โพดโพ ปากเซมันก็สิไปได้เจดำ มันบ่ได้สอได้ เป็นรถนอนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางเทิงนี่มันสิเบิ่งแคบแหน่น้อยหนึ่งเด้อ ทางลุ่มนี่ ฮะ ทางลุ่มนะมันสิมาสามารถ ทางลุ่มมันบ่ได้มีตัวกั้นเลยเนาะ แม่นบ่
บ่ มันสามารถขาเหยียดออกไปทางย่างได้
เออ นั่นแหละ มีบันไดขึ้นข้างแน่
อันนี้นอนไปนอนมา ผู้อยู่เทิงก็สิย้อนขาลงทางลุ่ม รถคันนี้มันบ่ได้เข้าสวรรค์แม่นบ่ มันวิ่ง วิ่งเลยเนาะ
น่าสิวิ่งเลยนะ
มันสิไปจอดอยู่ท่าแขก แล้วก็วิ่งเลย แต่ว่าตอนเฮาขึ้นมานะ มันขึ้นมาเซโนเด้ มันบ่ได้เข้าสวรรค์ มันก็เลยสิมาจอดท่าแขก คิวรถอยู่ท่าแขก จอดครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออก แต่ว่าเฮามาจักมื้อรวมๆ นะ มันฮอด 10 มื้อบ่
วันที่ 22
ออก 22 วันนี้วันที่ 30 ก็ 31
ลงหน้าลงหลัง อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ว่าอยู่สวรรค์ อีเหน่ามึงเอ้ย
พอดีครบ 10 มื้อพอดีเนาะ 10 มื้อก็ถือว่าเฮิงอยู่เด้ 10 มื้อ แต่ว่ามาอยู่เวียงจันทน์เนี่ย 5 มื้อ
โอ้ย จะแม่นสูแฮปปี้เนาะ
ตกไป ตกไป
มาจอดรถลงห้องน้ำกัน จักฮอดไสละ อีจ่อยมันนอนเซยบ่เดี๋ยวนี้ อีจ่อยจนหัวฟูเบิด จักฮอดไสละ จอดเข้าห้องน้ำบ่ ฮอดไสละสู จักฮอดไสละ ห้องน้ำทางใดเฮ้ย ห้องน้ำทางใด ทางใด กินหยังบัดนี้ จักนาทีนี่ หึ อีหยังวะ นั่นคือเป็นตาแซ่บ ในถ้วยนะเป็นตาแซ่บเลยเนาะ หรือใด มุมสบาย ละครสิทันอยู่บ่ ฮะ
แกงเกาเหลา
อาหารด่วน ข้าวคือหลายแท้วะ หึ แซ่บบ่วะ เกาเหลาหั้นนะพี่น้อง บ่ได้เห็นฮอดเทวดาไล่หยอกกัน น้ำเกาเหลา ซิมก่อน แซ่บเสย แซ่บ กิน กิน ลุย ปะ โอเคแล้ว มีแฮงขึ้นมาแล้วบัดนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ฮอดปากกระดิ่ง
เออ ว่ะ ปากกระดิ่งว่าซั่น
เป็นอาหาร
เจ้าขึ้นไปก่อน แล้วไปหยิบธงให้เขานะ ธงใส่เกิบ อ๋อ ชำระผ่านอัน QR code ก็ได้นี่หว่า งามเนาะ งามว่ะ
เอาขวดนั้นก็บ่ได้เอาลง
ขวดตัวใด หือ บ่เอาลงได้ เอาลงไปกินอยู่ มันหาบ่ทันเบิด
โทษเด้อ เด้อ
มึงนั่งอยู่หั่นแหละมึงน่ะ เออ
แอร์อยู่ไหนแอร์
เอา
หนาว หนาว มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ไหม
ใส่ รถกำลังออกพี่น้อง กินข้าวขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมานอน นอนบ่ได้บัดนี้ กินข้าวไม่มี พี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราก็สิพักผ่อนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตาม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี โอ้ย